ทอดกฐินอยู่วัดบ้านไร่ครับผม วัดบ้านไร่เอราวัณ ตำบลเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยง ศรีสะเกษครับผม ช่วงรอขบวนกฐิน ขบวนผ้ากฐิน ก็สิมีโรงทานเนาะครับ สองสามโรงอยู่ ชมบรรยากาศครับผม มีกองอำนวยการนะครับ ชมบรรยากาศกันครับ ตอนนี้โรงทานน้ำ ไม่รู้ว่ามีน้ำอะไรมั่ง เดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้น้ำอะไรมั่งครับ
มีน้ำกาแฟโอเลี้ยงนมเย็นค่ะ
กาแฟโอเลี้ยงนมเย็น
เอาอะไร ไม่เอากาแฟ
ขอนมเย็น ขอชาเย็นแก้วหนึ่งครับ โรงทานน้ำ สาธุครับ
ค่ะ
รอชาเย็น ขอบคุณครับ สาธุครับ อันนี้ชาเย็น อร่อยครับ อันนี้โรงทานอะไรครับ อ๋อ ผลไม้
ค่ะ
มีอะไรมั่ง
มีหลายอย่างค่ะ
ลำไย ฮะ
มันมีแบบเดียวหมด เจ้าเอาอันไหน
เอา มีแบบเดียวเบิดก็เอาเลย
อันนี้มันมีแต่ตัวไหน อันนี้มีแต่ลำไย
นี่เด้
เออ เอาไปนั่งกินเลย
เอาแบบนี้
ไปกินร้อนก่อนเลย
ไปกินก่อนบ่
เออ กินได้ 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 อ่ะ อันนั้นก็ได้ เลยเอาอันนี้ก็ได้
เอานี่แหละ
เอาเลย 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 คนละกำ คนละกำ
โรงทานสามสงฆ์ ผลไม้มีลำไย ส้ม องุ่น อร่อย อร่อยครับ
ไปนั่งกินเลย กินเลย
ครับพ่อ อันนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยว <laughs> โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับ กำลังทำ รอขบวนรถต้นกฐิน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยครับ มาร่วมบุญกันได้นะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดช่วงที่ถวายทอดกฐินให้ดูอีกครั้งครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ อนุโมทนาสาธุครับ